มาอัปเดตน้องแมวมาดูความซนของเด็กๆกันหน่อย โอ้โห ผ่านไปแค่ไม่กี่วันนะทุกคน ตอนนี้เด็กๆปีนป่ายกันเก่งวิ่งซนกันมาก ความบันเทิงเนี่ยได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นอนอยู่คนเนี้ยป้าเดซี่ ด้านหลังพี่ชาบูเดินมาอ้อนแล้ว ว่าไงครับคนเก่งของป้าป๊า วันนี้จะช่วยเลี้ยงลูกๆหรือเปล่านะ พี่ฮิวโก้นั่งมองอยู่ไกลๆ บิงซูมาอ้อนพี่ชาบู ออกมาเจอกันน่ารักมาก เจ้าครีมพยายามหยอกเจ้าขาว ส่วนเจ้าส้มเนี่ยก็จะเขี่ยเจ้าขาวตลอดเลย เจ้าครีมกระโดดขึ้นไปด้านบนแล้ว ส่วนเจ้าขาวเนี่ยยังดูสนุกอยู่กับการแอบอยู่ข้างใต้ ส้มนี่ก็ตีไม่หยุดเลยครับทุกคน แสบซนซะเหลือเกิน แล้วเจ้าขาวเนี่ยน่ารักมาก คุณตาขอจิ้มหน่อย แน่ส้มแกล้งเพื่อนอีกแล้ว ด้านหลังนู้นมียายละมุน ปู่แมกนัมและทวดแกงส้ม ทุกคนไม่ต้องห่วงนะน้องแมวในบ้านเราเนี่ยยังอยู่กันครบทุกตัว ตอนนี้เจ้าขาวขึ้นมาด้านบนส่วนหมีเทามุดไปด้านล่าง เอาหายไปไหนซะแล้ว เจ้าขาวเอาคืนเจ้าส้มบ้าง แต่ส้มหลบทันครับ แล้วก็ไปเขี่ยเจ้าเทาด้านล่างอีก ส้มกับขาวหนีมาเล่นที่มุมใต้เก้าอี้ มีแต่ส้มเนี่ยครับพยายามตีเขาอย่างเดียวเลย มันดื้อจริงๆนะเจ้าแมวตัวเนี้ย เล่นกันอยู่สองคนเจ้าครีมครับวิ่งโผล่มาจากไหน เอาแล้วก็วิ่งหนีกลับไป เจ้าขาววิ่งตามมาลื่นล้มเสียท่ากระโดดขึ้นมาด้านบนอีกรอบนึง อ่า เหลือเจ้าส้มคนเดียวแล้ว มานี่มา มาหาคุณตาเร็ว อืมเดินหนีซะด้วย ถ้าส้มวิ่งกลับมา จะให้อยู่ด้วยกันกับคุณตาไม่ต้องขายแล้วดีไหมอ้าว น้องวิ่งกลับมาด้วยครับทุกคน เอาไงดีล่ะครับทีนี้ อืม เจ้าส้มอยากอยู่กับคุณตาไหมครับ ทุกคนคิดว่าน้องจะตอบว่ายังไง